ขนาดแม่ไม่สบายผมยังไม่มีปัญญาพาแม่ไปหาหมอเลยอะ
แม่บอกแล้วไงว่าอย่าโทษตัวเอง
แม่เป็นไงบ้าง แม่ตัวร้อนจีเลยอะ พอจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าผมเอายาไปก่อนแล้วค่อยเอาเงินมาให้ทีหลังนะครับ
เกรงว่าจะไม่ได้อะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
กะไปเลยไป เหม็นก็เหม็นหูดูแต่งตัวเสื้อผ้าดีๆมีใส่บ้างไหมเนี่ย
โหเจ๊ กับข้าวนี่น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ งั้นผมเอาปลาทอดแล้วก็ผัดผักนะครับ
ได้จ้า
ครับผม อืม
โห ข้าวแกงร้านนี้อร่อย เงินรายวันออกละ200กินดีกว่า ใครโทรมาเนี่ย เอ้าแม่โทรมา ฮัลโหลครับแม่
วินอยู่ไหนแล้วลูก แม่มีไข้ขึ้นอีกแล้ว
เอ้า แม่ไข้ขึ้นอีกแล้วเหรอครับ ไปหาหมอไหม
ไม่ต้องไปหรอกลูกไปครั้งหนึ่งก็เป็นพัน เดี๋ยวแม่นอนห่มผ้าหนาว แวะซื้อยามาให้แม่กินก็แล้วกัน
เอาอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แล้วก็แวะซื้อปลาเค็มมาให้แม่ด้วยนะ เอาตัวเล็กๆชิ้นเล็กๆนะลูกแม่จะมาหุงกินกับข้าวต้ม
ได้ครับได้แม่เดี๋ยวซื้อให้200ซื้อยา ซื้อปลาเค็ม ไม่น่าพอ หิวว่ะ กินน้ำก็ได้วะ
อยู่นี่เองไอ้วิน
อ่ะ มีอะไรไว้ผา
มีอะไรงั้นน่ะ เจ้านายเรียกกูไปด่าตั้งแต่เช้าบอกว่ากูมาทำงานสาย แล้วเขาก็ส่งคนไปสืบ แล้วก็ไปเจอกูอู้งานอยู่กับอีหมวยที่โรงแรมอ่ะ
เอ้ากูไม่รู้นี่กูนึกว่ามึงไม่สบายลางานไป
ลางานป้ามึงเลย นี่ แล้วเงินที่มึงยืมกูไปบอกจะเอาไปรักษาแม่มึงอ่ะคืนกูมาด้วย
คือตอนนี้กูยังไม่มีเลยว่ะ พาไปก่อนได้ไหมวะ
ผัดไปก่อนอย่างนั้นเหรอ รู้งี้กูน่าจะปล่อยให้แม่งตายซะได้ก็ดีนะ
เอ้าทำไมมึงพูดหมาหมาอย่างนี้วะ
พูดหมากูงั้นเหรอฮะ โหย
ไอวินเป็นอะไรของมันวะ ทำไมมีปัญหามากขนาดนี้วะ
กูว่าแม่งน่าจะติดพนันว่ะ กูเห็นแม่งเงินไม่พอใช้สักเดือนเลย
หรือว่ามันติดหญิงวะ
กูว่าไม่หรอกว่ะ มึงอย่าเดาเลยกูว่าตามไปดูมาดีกว่า
นี่ค่ะ เป็นยาที่จัดไว้ให้ค่ะ ทานเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหลังอาหารนะคะ ทั้งหมด140 บาทค่ะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
เงินผมหายอะครับ
พูดหมากูงั้นเหรอ โหย
ไอ้ผาเอาไปแน่ๆเลยอะ พอจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าผมเอายาไปก่อนแล้วค่อยเอาเงินมาให้ทีหลังนะครับ
เกรงว่าจะไม่ได้อะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ แม่ฝากซื้อปลาเค็มด้วย
ข้าวสวยร้อนๆจ้าปลากระสดสดทอดใหม่ๆเลยจ้า
เจ๊ครับ
เอาอะไรดีจ้า
เผอิญแม่ผมเขายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะเขาอยากได้ปลาเค็มสักตัวหนึ่งครับ
อ๋อได้เลยตัวละ25 บาทเอาข้าวสวยด้วยไหม
คืออย่างนี้ครับ คือผมไม่มีตังค์อะครับ ขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมครับ
เซ็นอะไร นี่มันของซื้อของขายเห็นไหมเนี่ยปลาเค็มเนี่ยตัวละ25 บาทไอปลาเนี่ยก็ชิ้นละ20 บาทส่วนไอปลาตัวใหญ่เนี่ย50 บาทหรือว่าถ้าจะเอาเป็นแบบเอาไปทำเองเนี่ยกระปุกละ100ถ้าไม่มีตังค์จะมาเซ็นได้ยังไงแล้วฉันจะเอาที่ไหนต่อทุนฮะ
งั้นขอสักครึ่งตัวก็ได้ครับเจ๊
ครึ่งตัว15 บาทมีตังค์ปะล่ะ ถ้าไม่มีก็ออกไปเลยไปเกะกะหน้าร้าน
โทษเจ๊
ไม่ต้องมาโทรลูกค้าคนอื่นจะเข้าร้านไม่ได้เนี่ยเกะกะไปเลยไป เหม็นก็เหม็นหูดูแต่งตัวเสื้อผ้าดีๆมีใส่บ้างไหมเนี่ย ไม่มีตังค์ยังจะมากินปลาไปตกปลาเอานุ่น อารมณ์เสีย ปลาทอดจ้าปลาทอดไหมจ้าพ่อหนุ่ม
แม่ แม่เป็นไงบ้าง แม่ตัวร้อนจีเลยอ่ะ แม่ลุกขึ้นมาก่อน อยากหาน้ำไหมนะ แม่ ดื่มน้ำก่อน
เอายาแม่ล่ะ
แม่ ผมขอโทษ ผมไม่มีเงินซื้อยาให้แม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ต้องคิดมากจำไว้เกิดเป็นคนนะ ยังไงมันก็ต้องอดทน แม่รู้ ว่าลูกอะทำดีที่สุดแล้ว อย่าโทษตัวเองเป็นเด็ดขาดนะลูกนะ
ผมเป็นลูกที่ไม่ดีเลยแม่ ขนาดแม่ไม่สบายผมยังไม่มีปัญญาพาแม่ไปหาหมอเลยอ่ะ
แม่บอกแล้วไงว่าอย่าโทษตัวเอง เกิดเป็นลูกแม่ ต้องสู้ด้วยกันถ้าจะลำบากก็ต้องลำบากด้วยกัน รู้ไหมลูก
แม่
ใครมาลูก
เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะแม่
นี่ไอชวิน ไหนๆเราก็ซื้อของมาให้วินมันแล้วอะ ทำไมเราไม่ไปให้มันตรงๆเลยวะ เราจะเอาไปแอบทำไมวะ
ก็เห็นมันเกิดปัญหาขนาดเนี้ย ถ้าเอาไปให้มันตรงๆ กูกลัวว่ามันจะอายว่ะ
จริงวะ ว่ามันน่าจะอาย
แต่กูไม่อาย
อ้าว ไอวิน
ขอบใจมากนะเว้ย ที่ซื้อของมาให้กูอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ย พวกเราเพื่อนกันนะเว้ย
มึงสองคนนี่จริงๆเลยนะ พวกมึงก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วอ่ะ ยังจะมาช่วยกูอีกอ่ะ
เฮ้ยมึง เพื่อนกันเขาไม่แยกแยะหรอกนะว่ามีหรือไม่มีอ่ะ เวลาคนเรามันยากดีมีจนอ่ะ ถึงคราวลำบากมันก็ต้องช่วยเหลือกัน แล้วมึงเป็นเพื่อนกูอ่ะ มึงลำบากก็ต้องบอกกูดิวะ จะได้ช่วยกันทัน
และอีกอย่างนะเว้ย แม่มึงก็ไม่สบาย ของพวกเนี้ย มึงเอาไปต่อยอดได้เป็นอาทิตย์เลยนะเว้ย แล้วหมดเมื่อไหร่อ่ะ คอยบอกพวกกู
แล้วเดี๋ยวพวกเราก็ค่อยว่ากันอีกทีไว้มึงสู้ๆ
ขอบใจมาก ไว้วันหน้านะถ้ากูมีเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวกูจะขอใช้คืนพวกมึงบ้างนะ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ย พวกกูไม่อยากได้อะไรจากมึงหรอก กูขอแค่อย่างเดียวอะ เวลามึงมีปัญหา มึงบอกพวกกูได้ปะวะ
ใช่ เวลามึงมีปัญหา มึงบอกพวกกูได้เลย เราจะได้ช่วยกันทัน
กูนี่โชคดีจังเลย ที่มีเพื่อนแท้อย่างมึงอ่ะ
สู้ๆมึง นะ เอาแล้วมึงจะขนกลับมาทำไมเนี่ย
ก็จะมาคืนมึงนี่แหละ
โอ้โห
ขอบใจมากเว้ย
เออ
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
นี่กูซื้อแพมเพิร์สให้แม่มึงด้วยเนี่ย
เนี่ยกูซื้อให้มึงเยอะเลย